สวัสดีครับ FC ช่องฮานอยรวยด้วยกันนะครับ พบกันวันที่ 13 พฤศจิกายนวันเสาร์นะครับ แล้วก็มาดูตรวจสอบเลยนะครับ ว่าเลขที่ให้เข้า เป็นยังไงบ้างนะครับ ที่เห็นชัดๆเลยก็เป็นสูตรหลักของ ที่ช่องเลยนะครับ ก็คือรูด0วันนี้ก็ 8030 แล้วก็ 303 ตัวนะครับ ใครที่รูดไปก็คงอิ่มหนำสำราญเลยนะครับแต่ที่พลาดไปก็คือสูตรเบิ้ลนะครับ สูตรเบิ้ล น่าจะมาจากสาเหตุที่ว่า ก็ลืมเช็คไปนะครับ เพราะว่าเบิ้ลมาต่อกันถึง ตั้งแต่วันที่ 8วันที่ 5 คือเบิ้ลมาแทบจะทุกวันเลยนะครับ ตั้งแต่วันที่ 7เดี๋ยวก่อนนะโทษนะครับ 8 8 2 2 9 3 3 10 8 8 ก็คือมาต่อกันประมาณ 5 วันเนี่ยนะครับ มันก็น่าจะหยุดแล้วนะครับ นะครับ ก็ทุกสูตรนั่นแหละครับ ใครตามก็ตามสัก 5 วันแล้วก็หยุดนะครับ แต่ว่าสูตรศูนย์ก็บอกแล้วสูตรศูนย์หยุดไป 2 วันนะครับใน 1 เดือนนะครับทีนี้ก็มากระจุยกระจายเลยนะครับ เมื่อวานก็มีวันที่ 11 ก็มี 2 ตัวมี0 0 4 0 1 แล้ววันที่ 12 ก็มี 3007 วันนี้ก็มีถึง 3 ตัวนะครับ 803030 นะครับ ก็นี่คือสูตรหลักนะครับ ใครรูดถึง 4 นอยก็ได้ไป 3 นะครับ อันนี้คือสูตรที่เห็นง่ายๆ เราถูกนะครับ เจาะถึง 3 ตัวตรงๆเลยนะครับ แล้วก็ 8030 ก็เป็นตัวเจาะให้อยู่แล้วนะครับ ก็เน้นให้อยู่แล้วว่า 80 นะครับ เป็นสูตรที่มาบ่อยที่สุดนะครับ ถ้าสูตรกลับมาก็ช่วยกันจำด้วยนะครับ เช่นกันก็สูตรศูนย์นะครับก็มันก็น่าจะ ค่อยๆนับไปนะครับ ประมาณ 4-5 วันก็อาจจะมีการหยุด 1 ครั้งนะครับ แต่ปกติก็ไม่นะ แต่ว่าคราวนี้มันอาจจะไม่แน่เพราะว่าศูนย์มาถึง 3 ตัวนะครับ ย้ำแล้วนะครับ อะไรที่มาบ่อยๆ มาเยอะขนาดนี้ก็อาจจะหยุดนะครับแต่ถ้าเกิดมา 1 ตัวเรื่อยๆ มา 2 ตัวก็อาจจะไปเรื่อยๆนะครับ นะครับ ก็เหมือนมีครั้งหนึ่งศูนย์มา 3 ตัวนะครับ ก็มีการหยุดไปนะครับ โอเคนะ ช่วยๆกันดูช่วยๆกันนับนะครับที่ผมก็ลืมนะครับ แล้วก็มาดู นอยเฉพาะกิจนะครับ 23 แน่นอนครับ ถ้าคนตามมาบ่อยๆก็เริ่มน่าจะรู้แล้วแหละนะว่า 23 แตกเป็นอะไรครับ 358 ก็คือ 23 25 28 นะพรุ่งนี้นะครับ น่าจะเป็นตัวที่เจาะ เข้าแน่นอนนะครับตัวนี้นะครับ ส่วน 63 ก็เป็นเลขเก่าเมื่อวานบอกแล้วนะครับว่ามีนะครับจะมาเลขเก่านะครับ แล้วก็ 63 ก็ยังเป็นถ้าแตกไปก็เหมือนเดิม63 65 68 นะครับแล้วก็มาจริงๆด้วยครับ 63 มานอยกิจ ต่อมาก็มานอยปกติ 65 นะครับพรุ่งนี้ก็ลองตามต่อนะครับ 68 ก็แปลกดีนะครับว่าเข้าตาม มันจะเป็นสูตร 358 นะครับ แล้วก็ 97 ก็เป็น ตัวเจาะ 91 94 97 นะครับ แต่ก็มาตัวเก่านะครับ ก็บอกไปแล้วอย่าทิ้งนะครับ เวลาตามชุด 3 ตัวนะครับของเราเข้าดีมากนะครับ ชุด 3 ตัวเข้าดีมากนะครับ เจาะก็บอกแล้วเข้าทุกวันนะครับ วันนี้เข้าน่าจะ 6 ตัวเลยนะครับ 63 9 9 7 8 0 3 0 6 5นะครับ65นี้ถ้าเกิดคนตามมาก็จะรู้นะครับว่ามันอยู่ในสูตรอยู่นะครับ63 6 5 8นะครับแล้วก็30แล้วก็67แน่นอนครับ67ก็เป็นตัวที่เน้นให้อยู่แล้วนะครับค้างไว้นานเลยนะครับสำหรับคลิปสรุปนะครับ61 4 6 7รู้สึกว่าช่วงนี้เจาะไม่ต้องกลับเลยนะครับกลับให้เรียบร้อยเพราะว่าออก76ก็กลับให้แล้วนะครับ ก็เลยออกให้กลับมาเป็น6 6 7กลับให้เรียบร้อยเลยนะครับ โอเคเรียบร้อยแล้วเข้ากับทุกเลขนะครับเข้าหมดเลยนะครับยกเว้น23นะครับตามกันต่อนะครับโอเคนะครับ ครับช่วงที่2นะครับก็มาเจาะนะครับวันที่14นะครับนะครับแนวทางวันที่14ก็คือวันอาทิตย์แล้วนะครับวันอาทิตย์ขอให้เฮงๆรวยๆกันทุกคนนะครับ ก็เริ่มจากสูตรหลักก่อนนะครับ0เนี่ยตัวโตนะครับบอกแล้วว่าสูตร0เนี่ยสุดยอดนะครับถึงเป็นสูตรหลักให้เป็นสูตรหลักของช่องนะครับ ก็รูดไปเลยนะครับแต่ว่า มันเกิด ปัญหานะครับเพราะว่าวันนี้แล้วก็เมื่อวานแล้วก็วันก่อนนู้นนะครับมาศูนย์มาดีมากนะครับ ก็อาจจะมาแค่10นะครับอาจจะมาแค่10นะครับหรืออาจจะไม่มาเลยก็ได้นะครับอันนี้แล้วแต่นะครับ อาจจะอยากจะใช้คำว่ารอเลยนะครับ รอให้มาก่อนนะครับรอให้มาก่อน แต่สำหรับคนที่ชอบ ก็ลองตามดูนะครับลองตามดูเพราะว่าลองดูนะครับ ตามชุดมันนี่แหละที่ออกวันนี้นะครับ358นะครับ ที่มานะ ถ้าเข้าใจวันหลังก็เห็นอะไรก็แตกเอาเลยนะครับเห็น1ก็47แตกไปเลยนะครับเห็น3ก็358นะครับ จริงก็ถึงต้องให้ฟังด้วยไงครับเราจะเอาแต่สรุปก็ไม่เข้าใจบางทีนะครับคุณเห็น3มาคุณก็แตกเองได้แล้ว358คุณก็ตาม80โดยที่ผมไม่ต้องบอกนะครับ นะครับก็เหลือ50นะครับ แต่ก็นั่นแหละครับ30กับ80ก็อาจจะมาหลอกหลอนนะครับ ก็ตามไม่ครบเหมือนเดิมนะครับถ้าใครยังชอบศูนย์อยู่ก็ลองดูชุดนี้นะเบาๆนะเพราะว่าเบาๆนะครับเบาๆเพราะว่าศูนย์มาถึง3ตัวแล้วนะครับ นะครับเบาๆนะเนี่ยถึงต้องให้ฟังคลิปด้วยนะครับ เพราะว่าเวลาสรุปมันไม่มีมานั่งบอกแบบนี้ละเอียดแบบนี้นะ จริงๆก็ไม่ยากนะครับไม่ได้สับสนอะไรเนี่ยชุดนี้คุณก็แคปไปนะครับ ฟังเสร็จปุ๊บคุณชอบชุดนี้คุณก็แคปให้เวลาแคปโอเคนะครับ จะได้เข้าใจด้วยว่าต้องตามแบบไหนตามเบาๆตามยังไงครับ นะครับตามเบาๆเพราะศูนย์มาเยอะแล้วนะครับแต่ถ้าเกิดคนที่ฟังแต่สรุปดูแต่สรุปก็จะไม่เข้าใจนะครับ ก็เดี๋ยวไปตามบอกว่าอ้าวไม่เห็นมาอ้าวก็บอกแล้วครับว่ามันเสี่ยงครับนะครับต้องฟังคลิปไปด้วยนะครับ นะครับเหมือนเบิ้ลนะครับมันมาทุกวันเลยก็มาหยุดวันนี้นะครับ จริงก็ได้ผมก็ได้ไปทุกวันอยู่แล้วนะครับ ที่เบิ้ลลูกเบิ้ลไป5ครั้งนะครับก็ได้ทุกครั้ง นะครับ เพราะฉะนั้นก็จะตามอะไรก็กล้าตามหน่อยนะครับเพราะเดี๋ยวมันก็ต้องมีวันหยุดนะทุกสูตรเหมือนคนนะครับมันก็เหนื่อยนะครับ เดินไปเดินมาก็เหนื่อยแต่ก็ต้องพักนะครับโอเคต่อมานะครับเจาะตัวต่อมา2 3ก็คืออะไรครับก็เติมไปครับ3 5 8แล้วก็เก็บตัวหน้าไว้ นี่คือการแตกสูตรนะครับที่นี่ที่เดียวนะครับแล้วเข้าจริงด้วยครับ นะครับ เข้าจริงด้วยครับ ไม่ต้องกลับเลยครับแต่ก็กลับไปเถอะนะครับเบาๆ <laughs> มันก็มีอะไรก็มันก็ไม่แน่นอนนะครับนะครับ2 3 2 5 2 8แน่นอนครับ ถ้ามันกลับมันก็จะเป็นอย่างนี้ครับนะครับ ครับ พรุ่งนี้ลองดูอันนี้นะครับกลับให้เลยนะครับเหมือนวัน เมื่อวานนะครับนะครับเหมือน13นะครับมันวันที่12ออก76ใช่ไหมครับอันนี้ส่วนนี้แคปไปก่อนนะครับ จะได้ไม่จำเป็นต้องดูสรุปผมไม่ได้สรุปให้ทุกครั้งนะ เพราะบางทีสรุปมันก็ลืมนะลืมบางทีบางเลขก็ลืมไปนะครับ ก็เดี๋ยวจะไปตามแต่สรุป แคปไปเลยนะครับ โอเคนะครับ3 2 5 2 8 2ชุดนี้ตามให้หนักนะครับก็วนมาอีกแล้วครับ2 3 2 5 2 8นะครับก็คือเป็นรูด2เห็นไหม นะครับรูด2นะครับก็ยังคงเหมือนเดิมนะจำได้ไหม รูด0รูด1รูด2มาครบไหมวันนี้ เอาขาด1ขาด1มาขาด1นะครับขาด1ไปนะครับงั้นพรุ่งนี้ก็เตรียม1นะครับ3ตัวนี้ยังไงก็ต้องมานะครับ ใน4น้อยเนี่ยต้องมาแน่นอนครับไม่ตัวใดตัวหนึ่งนะโอเค รอบหนึ่งนะครับขอโทษ2 3ผมก็กลับไปเลยเป็น3 2นะครับใช้สูตรนี้กลับไปเลย นะครับจะได้ตรงๆถูกตรงๆไปเลยนะครับ นะครับโอเค ก็ต้องกันไว้อยู่ดีนะครับ25นี่มาบ่อยนะผมวงให้แล้วกัน28ยังไม่มาเลยก็น่าสนใจนะชุดนี้น่าสนใจมากนะครับแต่เน้น25ด้วยกันนะครับโอเคเน้น25เน้น25เน้นตัวที่สี่เหลี่ยมเนี่ยนะเน้นเยอะๆเลย นะครับ28เบาๆไม่ค่อยมาเลยนะหรืออาจจะมาคราวนี้ก็ไม่ทราบนะครับโอเคแคปไปแล้วนะครับ แคปไปแล้วก็ไม่จำเป็นต้องดูสรุปหรือจดไปก็ได้นะครับ เพราะย้ำแล้วนะบางทีสรุปผมอาจจะลืมบางเลขนะครับ ต่อมานะครับ97จะมาไหมโอ้เลขนี้ช่วงนี้ดีไม่ดีออกรัฐบาลนะเลขนี้ชอบมากนะครับ ตรงกับเลขรถพอดีเลยนะครับ 976เป๊ะเลยนะครับทะเบียนเสียดายมาก นะครับ ออก697นะครับทะเบียนรถผม976นะครับ97006ครับถ้าตัด0ไปก็976ออกบ่อยนะครับเลขนี้รัฐบาลรู้สึกจะออก2ครั้งนะ โอเคนะครับต่อนะครับ97ก็เหมือนเดิมครับอะไรครับ1714ชุดนี้นะครับวงไว้เหมือนเดิม นะครับ97มาแล้วก็จะมาเป็น79ก็อย่าตัดทิ้งนะครับ91 94 94 94ชอบนะครับ ขอเป็น94บ้างนะ วิธีตามก็ตามไม่ครบ กลับด้วยครับ คราวนี้อาจจะกลับก็ได้นะครับ ตัวกลับก็จะเป็นอย่างนี้ นะครับ ชัดๆนะเนี่ยชัดที่สุดแล้วนะครับไม่ต้องรอสรุปวันนี้นี่ก็ชัดแล้วเนี่ยก็ตามแค่นี้ครับ นะครับไม่นะชัดแล้วนะครับตามแค่นี้7 9 1 9 4 9 9 7 9 1 9 4เลือกชุดเดียวเพราะมันเข้าทุกชุดนะครับ ที่ผ่านมามันเข้าทุกชุดนะครับให้ชุดไหนก็เข้าชุดนั้นคุณตามชุดไหนมันก็เข้าชุดนั้นแหละครับ ชุดเจาะตอนนี้ก็แม่นแม่นมากก็ตามไปก่อนนะครับ ช่วงไหนแม่นๆก็ตามไปเลยครับ มันก็เริ่มเข้าล็อกเรานะครับแปลกดีนะครับเข้าล็อกเลขสูตรผมเลย1 4 7 7 1 4 1 4 7 3 5 8นะครับโอเคต่อมานะครับชุดที่หน้าตามก็มาละ6 3 6 5 6 8นี่68นะครับ 6 3 6 5 8แคปไปเลยครับใครจะตามชุดนี้ก็ตามนะครับ ก็ต้องแคปไปทุกชุดนั่นแหละเพราะถ้าเกิดรอบที่1ชุดนี้ออกไปแล้วนะมันก็เหลือชุดอื่นคุณก็ตามไปตามลำดับ นะครับ เดี๋ยวรอบหนึ่งจะอย่างเชิงรอบหนึ่งยังไม่ต้องตามก็ได้รอบหนึ่งดูก่อนอันไหนชุดไหนออกไปนะครับ นะครับประมาณนั้น ไม่ใช่ว่าโอ๊ตเยอะจังเลยนะครับไม่ตามทีละชุดนะครับตามทีละชุด แล้วก็ ไม่น่ามีอะไรละหมดเพราะว่าเลขมันซ้ำกันเยอะมากเลยนะครับ นะครับในซ้ำกันเยอะมากเลย ครับ คิดว่าตัวนี้น่าจะ เฉยๆนะครับเพราะว่าบังเอิญว่าสูตรมาเยอะแล้วแต่ก็ยังชอบอยู่ดีนะ50นะครับเป็นเลขที่ออกบ่อยนะครับน่าจะมาแล้วแหละ ต่อจาก80นะครับ ต่อจาก80ก็มีชุดหนึ่งนะครับมันจะเป็นอีกสูตรหนึ่งก็คือ นี่ครับ864นะครับอันนี้ก็เป็นอีกสูตรหนึ่งของผมนะครับนะครับ 8 6 4 8 มาแล้ว 6 ก็น่าจะมานะครับ เป็นเลขเป็นสูตรตามเลขนะครับ นะครับ8 6 4 3 ตัวนี้นะครับอาจจะบิดมา3ตัวนี้ก็ได้นะครับ หรือไม่ก็รูด0จบ แล้วก็รูด0เบาๆนะครับเพราะว่า0มาเยอะแล้วนะครับอาจจะตามเป็นตัวเจาะเฉยๆก็ได้นะครับ โอเคหรือไม่ก็พักนะครับรอ ไปตามเฉพาะสูตรนี้ก็ได้นะครับคิดว่าสูตรนี้ผมให้เด่นแล้วกันสำหรับพรุ่งนี้นะ สูตรเลข2นะครับ โอเคนะ3ชุด30 50 80ก็อาจจะมาเป็นตัวกลับนะครับระวัง เพราะตอนนี้0เป็นหลักหน่วยแล้วนะครับต่อมา0ก็อาจจะมาเป็นหลัก10นะครับ อาจจะมาเป็นหลัก10ก็ต้องระวังนะครับต้องกลับด้วยนะครับ คิดว่าน่าจะเป็น8คิดว่า80น่ะ นะครับน่าจะกลับมาเป็น08นะครับ น่าจะ ช่วงนี้08 80มาแรงนะครับ ลองดูนะครับลองดูนะครับ แต่สูตร0ก็ที่บอกนะครับมาเยอะแล้วนะครับมันก็อยู่ในภาวะเสี่ยงนะครับนะครับ มาบ่อยมาเยอะมากยิ่งวันนี้มา3ตัวนะครับก็ลองแล้วแต่ชอบอันนี้เป็นความชอบแหละนะครับแล้วพรุ่งนี้ก็ รูดที่แนะนำนะครับนอก0เสี่ยงไปนะเบิ้ลก็ยังต้องรออยู่นะครับ แต่คิดว่าถ้าหายไปนะมันอยู่ในช่วงที่มันมีเบิ้ลมาก็น่าจะมาอยู่นะครับน่าจะมา ถ้าใครจะรูดเบิ้ลก็ลองรอบ3กับ4ดูนะครับ2รอบพอนะครับ พรุ่งนี้1นะครับพรุ่งนี้ผมขอเด่น1นะครับดีกว่า เพราะว่าวันนี้1หายนะครับพรุ่งนี้คอยดูนะ1หาย1ที่มาบ่อยๆก็มี1อะไรครับ1 4 1 7 1 7ออฟโทษ1 4 1 7ล่าสุดอ่ะ17ออกไปแล้วนะครับที่มันจะสลับกันเนี่ย1 4 1 7ก็ขอเน้นที่14นะครับพรุ่งนี้ ไปดูนะครับเราจะมาไหม ไม่มาก็ขออภัยนะครับเพื่อว่ากันไปตามสูตรนะครับ แต่ปกติก็มาอยู่นะครับ มาตรงๆด้วยนะครับ เจาะช่วงนี้แม่นอยู่นะครับ ก็เน้นที่14ก็อย่าทิ้ง17นะครับก็อยู่แล้วนะครับฮานอยก็เห็นอยู่มาแต่เลขเก่านะครับ วันที่14เอาวันที่13มาไงเอาเลขของวันที่13มาแทงยังไงก็ถูกครับมันต้องมีสักตัวหนึ่ง นะครับ ก็เหมือนวันที่13เห็นไหม ก็มีเลขของวันที่12นั่นก็คือ63นั่นเองนะครับ แล้วก็67แล้วก็7 76แล้วก็67ก็บอกแล้วนะครับสูตรเก่าเห็นไหม นะครับ เมื่อวานก็ให้นะให้อยู่ว่าให้ตามสูตรเก่า สูตรเก่าก็หมายความว่าเมื่อวานออกอะไรคุณก็ตามนั้นแหละแล้วก็กลับ เห็นไหมสูตรเลขเก่าเข้าถึง2ตัวนะครับ36ออก63 76ออก67เห็นไหม ไม่ได้ยากเลยนะครับฮานอยนะครับ ออก2ตัวแล้วพรุ่งนี้สูตรเก่าจะมาไหมน่าจะมา1ตัวนะครับ สูตรเลขเก่าน่าจะมา1ตัวนะครับ เลขเก่าก็หมายถึงวันที่13นี้แหละไปออกวันที่14นะครับนี่ก็ถึงต้อง ก็มันไม่เป็นไรอยู่แล้วเพราะเราก็ให้ ตามเลขเก่าอยู่แล้วนะแต่เราขยาย เลขออกนะครับเห็นไหม นะครับนี่23ก็เป็นเลขเก่าแล้วเราก็ขยายโดยใช้สูตร358เพราะว่ามันเป็น3ครับเราก็ให้ตามอยู่แล้วนะ โอเคนะไม่ต้องตกใจ ก็อย่าทิ้งเลขเก่าเห็นไหมอย่าทิ้ง23นะครับอาจจะมาเป็น32เบิ้ลนะครับเบิ้ลหายไป1วันนะครับ ก็น่าจะมานะครับก็น่าจะมาอยู่ นะครับแต่ยังไม่ปลอดภัยเท่าไหร่ จริงก็อยากให้รอนะครับแต่ถ้าจะตามก็เหมือนเดิมนะครับ ล่าสุดเบิ้ลออก11นะครับก็เหมือนเดิมครับ147ลองดูนะครับ ลองดู นะครับ7744อะไรประมาณนี้นะครับนะครับ หรือจะรูดเบิ้ลก็ได้นะครับแต่อย่าเยอะนะครับ เพราะว่า ถ้ายังไม่อยากให้เสี่ยงนะครับอยากให้รอมาสัก1ครั้งนะเดี๋ยวเขาก็จะมาอยู่ในช่วงนี้แหละเดี๋ยวมาแล้วนะครับ ช่วงเสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารนะครับอยู่ช่วงนี้มาแน่นอน นะครับแต่ว่าเผอิญว่าเบิ้ลอย่างที่บอกนะมันเพิ่งมาต่อๆกันอีก5วันนะครับก็เลยอาจจะหยุดเป็น1วัน ก็ไม่แน่นะครับวันที่14อาจจะกลับมานะครับ เดี๋ยวถ้ายังไม่แน่ใจก็ให้เป็นตัวเจาะไปนะครับ4477นะ11นี่หมายถึงว่าเพิ่งออกไปนะครับ ส่วนใหญ่เบิ้ลไม่ค่อยออกตัวกลับอ๋อไม่แน่ไม่ได้นะครับ มีก็มี33นะครับที่ออกบ่อย เดี๋ยวก็เขียนให้ดูอีกทีนะครับ33เคยมาถึง3ครั้งใช่ไหมนะครับ เอาตัวที่ออกบ่อยๆด้วยกันนะ ประมาณนี้นะประมาณนี้ ลองดูนะครับเบาๆนะครับเบาๆโอเคนะครับ ประมาณนี้แหละนะครับ ก็ขอให้ทุกคน เฮงๆรวยๆนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับคนที่ถูกก็รบกวน กดถูกใจนิดนึงนะครับจะได้อยู่มีใครถูกอะไรบ้างนะครับจะได้ชอเช็คได้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับขอบคุณมากนะครับที่ติดตามกัน นะครับสวัสดีครับ